มาดูเมื่อวานนี้นะ
เมื่อวานนี้ครับพี่ยุ้ยครับมีแถลงการจากนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในเรื่องของการรับมือสถานการณ์ของโควิด -19 ท่านได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของการจัดหาวัคซีนแล้วก็การเปิดประเทศด้วยนะครับซึ่งเราจะ จับใจความสำคัญมาบางช่วงบางตอนที่ท่านนายกได้พูดนะครับท่านบอกว่าตั้งแต่ช่วง1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านได้สั่งการโดยตรงกับกระทรวงต่างๆในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ทั้งเรื่องของการทำงานแล้วก็แก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ปัญหาใหญ่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแก้ไขได้มีส่วนช่วยเหลือนะครับในการจัดหาวัคซีนต่างๆจนตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยได้มีการลงนามแล้วก็ทำสัญญาจองซื้อวัคซีนไปแล้วกว่า105 ล้าน 5 แสนโดสด้วยกันก็เรียกได้ว่าเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้100ล้านโดสที่จะได้ในปีนี้ฉีดให้กับประชาชนให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ
ค่ะ เขาคุยไว้กับ6รายด้วยกันเนาะที่มีการเปิดเผยออกมาไฟเซอร์จอห์นสันแอนด์จอห์นสันโมเดอร์นารวมถึงแอสตราเซเนกาของเราเองซีโนแวคแล้วก็ซีโนฟาร์มด้วยนี่คือ แบรนด์นะคือยี่ห้อนะคะของวัคซีนที่จะเข้ามาที่มีการพูดคุยและก็ลงนามในสัญญากันไปแล้วในเบื้องต้นในบางยี่ห้อด้วยนะคะ
ใช่ครับ ที่เขาใช้กันอยู่ นี่ท่านนายกรัฐมนตรีครับพอพูดถึงเรื่องวัคซีนเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้เรามีการป้องกันแล้วครับพี่ยุ้ยต่อไปท่านได้มองไปในเรื่องของอนาคตนะครับนายกรัฐมนตรีได้บอกว่าได้มองไปถึงอนาคตที่ไกลมากขึ้นกว่าการฉีดวัคซีนนั่นก็คือการเปิดประเทศสำหรับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศอีกครั้งหนึ่งนี่คือหนทางสำคัญอีกหนึ่งหนทางนะครับที่จะช่วยบรรเทาทุกข์ยากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้สามารถทำมาหากินแบบปกติได้เป็นอีกครั้งก็จึงขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่านายกเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้ว่าประเทศไทยจะต้องเปิดประเทศทั้งประเทศให้ได้ภายใน120 วันนับตั้งแต่วันที่แถลงก็คือเมื่อวานนี้แหละส่วนเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญเนี่ยหากพร้อมได้เร็วก็ควรทยอยเปิดให้เร็วกว่านั้นนะครับยกเว้นหากมีสถานการณ์ร้ายแรงใหม่เกิดขึ้นหรือมีความจำเป็นจริงๆก็จะพิจารณาเป็นกรณีไปแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง120
ค่ะ
วันเนี่ยอยากให้เปิดทั้งประเทศเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและเขานายกเนี่ยได้บอกอีกว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับความเสี่ยงเพราะเมื่อเราเปิดประเทศแล้วไม่ว่าเราจะเตรียมป้องกันขนาดไหนนะครับก็ยังมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับแล้วก็แต่ก็คิดถึงความอยู่รอดในการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนท่านนายกเนี่ยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรับความเสี่ยงร่วมกันหากความเสี่ยงนั้นเราได้ประเมินอย่างรอบคอบแล้วอยู่ในระดับที่พอจะรับได้เราก็ต้องจัดลำดับความสำคัญภายในสำหรับประเทศไทยของเราเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ ส่วนทั่วโลกเนี่ยยังต้องอยู่กับโควิด -19 นี้ต่อไปอีกซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยด้วยแต่อย่างไรก็ตามเราไม่สามารถรอจนไวรัสนี้หมดไปจากโลกได้และเราก็ไม่สามารถรอจนทุกคนได้รับวัคซีนครบ2โดสกันทั่วหน้าทุกคนแล้วจึงค่อยเปิดประเทศนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเรียนรู้จะอยู่กับมันให้ได้เหมือนกับโรคภัยอื่นๆจัดการโควิดให้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้และให้พี่น้องประชาชนสามารถกลับมาทำมาหากินได้อีกครั้งนี่คือนโยบายของผมนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวไว้ในการแถลงการเมื่อวานนี้
ท่านนายกก็ให้ความสำคัญกับการเปิดประเทศโดยเฉพาะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะก็พยายามที่จะเร่งรัดให้เข้าที่ประชุมครม.ให้ได้เร็วที่สุดเนาะเพราะว่าท่านนายกบอกเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า อยากจะให้เปิดประเทศเปิดพื้นที่ภูเก็ตเนี่ยในวันที่1กรกฎาคมก็ยังคงวางแผนไว้เช่นนั้นแบบเดิม
ใช่ครับ
ก็พยายามที่จะไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงใดนอกเหนือซิว่าจะเกิดสถานการณ์ร้ายแรงที่มันควบคุมไม่ได้ภูเก็ตก็อาจจะต้องขยับเขยื้อนออกไปแต่ว่าจากการที่เราได้เห็นการพูดคุยเนาะผู้ประกอบการในภูเก็ตเนี่ยเขาก็ดีใจมากๆเลยเพราะว่ามันเงียบเหงามันซบเซาจากพื้นที่ที่มันมีแต่ เสียงของผู้คนมาท่องเที่ยวนะคะมีบรรยากาศแสงสีต่างๆมันเงียบเหงาซบเซาและที่สำคัญก็คือรายได้เนี่ยมันขาดไปเลยนะบางที่ก็คือขายวันนึงเนี่ยเปิดก็ออกขายได้นิดๆหน่อยๆเพราะว่ามันมีแต่คนไทยอ่ะ
ใช่ครับ เพราะภูเก็ตเนี่ย ปกติต้องชาวต่างชาติด้วย
ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะให้เปิดให้ได้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าท่านนายกบอกแล้วว่าภารกิจสำคัญณเวลานี้คือทำให้ทุกคนสามารถกลับมาทำมาหากินได้ตามปกติอีกครั้งโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อถ้าภูเก็ตเปิดแล้วผลมันออกมาดีเนาะในพื้นที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยท่านนายกก็วางแผนเอาไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องสามารถเปิดได้ให้ได้เร็วที่สุดเช่นเดียวกันนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนนะครบ2เข็มแล้วการเดินทางเข้ามามันอาจจะไม่ต้องกักตัวอาจจะไม่ต้องมีเงื่อนไขที่สร้างความยากลำบากนี่คือสิ่งที่ท่านนายกมองและวางแผนเอาไว้เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวที่เขาฉีดยาครบโดสแล้วเนี่ยสนใจที่จะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนะคะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านนายกบอกมันคือแผนที่วางเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะเปลี่ยนได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะปรับได้หากเกิดสถานการณ์ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเพราะตอนนี้อย่างที่เราทราบกันดีตั้งแต่เรื่องของวัคซีน
ครับ แผนก่อน ใช่ครับ
ความไม่แน่นอนหลายอย่างมันเกิดขึ้นนะคะการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมันเกิดขึ้นสิ่งที่ท่านนายกย้ำอีกอย่างหนึ่งในการแถลงการเมื่อวานก็คือว่าขอให้ทุกคนเปิดใจว่าภารกิจนี้มันเป็นภารกิจใหญ่นั้นท่านก็พยายามที่จะเร่งให้ทุกอย่างเป็นไปได้เร็วที่สุดและเข้าถึงทุกคนทุกพื้นที่ครอบคลุมได้เร็วที่สุดแต่ในระหว่างทางเนี่ยบางทีมันควบคุมและมันกำกับไม่ได้ตลอดเวลามันอาจมีความผิดพลาดอยู่บ้างหรือมีความไม่สะดวกอยู่บ้างทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วท่านนายกก็บอกว่าพยายามที่จะควบคุมให้ทุกอย่างเนี่ย ถ้ามันมีความผิดพลาดก็จะต้องให้มันกลับเข้าสู่ภาวะปกติให้ได้เร็วที่สุดและได้รับความสะดวกให้ได้เร็วที่สุดและท่านก็ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่บุคลากรที่ทำงานอย่างหนักในทุกๆหน่วยงานเลยนะคะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่แค่ความร่วมมือของเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรที่ทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนเท่านั้น
ครับ
พี่น้องประชาชนด้วยกันเองนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการของเราอยู่เนี่ยนะคะก็ต้องร่วมมือกันต้องช่วยเหลือกันอยากให้ทุกคน ทำหน้าที่ของตัวเองในการเป็นพลเมืองอยู่ในประเทศนี้มีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรอย่างไรบ้างทำหน้าที่ของตัวเองไปมีหน้าที่ที่ต้องดูแลรักษาตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิด
ครับ
-19 ด้วยส่วนหนึ่งรัฐก็มีหน้าที่ที่ดูแลท่านด้วยอีกส่วนหนึ่งควบคู่กันไปมันถึงจะสามารถทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปกันได้ด้วยความร่วมมือจากทุกส่วนด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านนายกบอกเอาไว้เมื่อคืนนี้นะคะ